ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net ดูฟรีโหลดเลย
เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ผมว่าเราก็ รักกันไปเลยสิ
ที่คุณบอกกับพ่อแม่ฉันอย่างนั้นน่ะ คุณคิดงั้นจริงๆเหรอ
เรื่องไหนหรอ เรื่องที่เราดูกันอยู่หรือว่าเรื่องคนรักกันนอนด้วยกันมันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ทั้งสองเรื่องอะแหละ ฉันเป็นผู้หญิงอะ มันเสียหายนะคุณ
หืม มันก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า คุณยังจิ้นอยู่อะ
เรื่องนั้นเนี่ยฉันไม่ถือสาหรอกนะคุณ แต่ว่าคุณเนี่ยจะทำให้เรื่องมันบานปลายไปกันใหญ่
ไปจิ้นแน่ๆจิ้นอยู่ป่ะ ฮะ
แค่คุณบอกเขาเนี่ยโอ๊ยหยุดแล้วก็ฟังฉันก่อน
จิ้นชัวร์
แค่คุณบอกไปตรงๆเนี่ย มันก็จบเรื่องแล้ว ใครจะคิดยังไงมันก็ช่างเขาเหอะ แซวอยู่ได้
ช่างได้ยังไงล่ะคุณ แล้วพ่อแม่คุณล่ะเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แล้วคุณจะแคร์ทำไมอ่ะ ก็เราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆซะหน่อย
เอางี้ เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ผมว่าเราก็ รักกันไปเลยสิ หมายถึง แกล้งรัก
บ้าเปล่า แกล้งร้ายของคุณ เลอะเทอะ
เฮ้ยผมไม่ได้เลอะเทอะนะคุณ ผมพูดจริงๆ ก็ ผมช่วยคุณไงฮะช่วยเป็นแฟนกับคุณเพื่อให้เรื่องที่เรานอนด้วยกันเนี่ยมันซาลงแล้วส่วนคุณก็ช่วยกันฟ้าใสไม่ให้มายุ่งกับผมไง
มันไม่ง่ายไปหน่อยหรอคุณ แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้คบกันจริงๆ ฉันต้องบอกพ่อแม่ฉันว่าอะไร
บอกว่า เรา ก็เลิกกันไงหมด passion เข้ากันไม่ได้ประมาณนี้แหละเหตุผลประมาณนี้ นี่คุณ ผมซีเรียสนะผมจริงจังนะ ตอนเนี้ยฟ้าใสเข้ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวผมมากเลย แล้วผมเองก็ทำอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าเขาก็เป็นแม่ของน้องต้นกล้า แล้วอีกอย่างเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้เขาคิดว่าผมจะกลับไปคืนดีกับเขา
ฉันมีข้อเสนอให้เธอ
ได้เวลาแล้ว ที่เธอจะต้องช่วยคุณนิสา เธอจะต้องหาทางกำจัดนางฟ้าใสให้ออกไปจากชีวิตมาวินเร็วที่สุด
ฉันจะจ่ายให้เธอ3 ล้านทันทีที่เธอกำจัดมันออกไปภายใน3 เดือนนะจ๊ะ เงินสด3 ล้านบาทตามที่สัญญากันไว้ไงจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โชคดีนะฟ้าใส
ถ้าเราตกลงยอมเป็นแฟนกับคุณมาวิน แผนการที่จะกำจัดฟ้าใสออกไปจากชีวิตของเขาก็จะง่ายขึ้น แล้วยังได้เงิน3 ล้านมาใช้ด้วย เขาทางเป๊ะเลย ก็ได้ แต่ว่า มันมีข้อแม้นะ
ว่า
ว่าคุณเนี่ยห้ามตกหลุมรักฉันจริงๆแล้วกัน
ตกลง
ดิว
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้
ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net
แอปเดียวนะครับที่รวมเอาละครไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วาไรตี้
ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ค่ะ
กดตรงนี้เลยนะครับ